สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆรับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์นะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคม ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ การงานนะคะ เป็นไพ่ของรจนากระสังทองนะคะ ก็มีความว้าวุ่นใจนะคะ ระมัดระวังความขัดแย้งนิดนึงเนาะในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าลูกน้องนะคะ มีความทัศนคติที่แบบแหวกแนวกว่าคนอื่นนะคะ แต่ถ้านำเรื่องนี้มาใช้ในทิศทางที่ดีมันจะประสบความสำเร็จมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการค่อนข้างสูง มีความคิดที่แปลกแหวกแนวนะคะ ถ้าเอาตรงนี้มาใช้เกี่ยวกับสื่อออนไลน์โซเชียลจะประสบความสำเร็จที่ดีมากนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของ พระแม่ธรณีนะคะ ความมั่นคง ความหนักแน่นนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นด้วยการซื้อขายบ้าน การทำงานเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับที่ดิน สวนไร่นา อันนี้ก็โดดเด่นนะคะ แล้วก็เอาออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องจะดีมาก ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของคู่รักความรักนะคะ ถ้าช่วงนี้อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับความรักกับคู่ครองคนรัก ร่วมธุรกิจด้วยกัน ก็จะไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ระมัดระวัง ข้อขัดแย้งกันได้นะคะ บางทีความเห็นไม่ตรงกันมันก็เกิดเรื่องได้ แต่ว่ามันก็ยังทำได้ไปต่อได้ทำได้นะคะ ใต้สำรับก็เป็นไพ่ของการวางหลักปักฐาน เป็นไพ่ของความมั่นคงนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่างานคุณมีความมั่นคงมากขึ้น งานคุณสมหวังมากขึ้นนะคะ จะได้เพื่อนดีมิตรดีเป็นได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ ธุรกิจที่ร่วมหุ้นหรือว่าเกี่ยวกับ ทำงานกับคนรัก หรือว่าทำธุรกิจกับคนรักหรือเพื่อนรักเนี่ย ขอให้คุยกันให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีช่องว่างระหว่างกัน หรือว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณมีความมั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ หนักแน่นให้กัน มีเหตุผลให้กัน มันก็จะไปในทิศทางที่ดี คนรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้งาน แต่ว่าบางทีมันมาช้าสักหน่อยนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงาม ขอให้คุณตั้งใจมีความหนักแน่น มีความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ คุณก็จะได้งานนะคะ มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ การงานธุรกิจหน้าที่ก็จะประสบความสำเร็จมั่นคงดีนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์ การเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงิน ไพ่ใบแรกการเงินดีนะคะ พระกฤษณะนะคะ เด็กให้โชคหรือว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็หมดไปกับลูกกับหลานนะคะ ไพ่ใบที่2ขงเบ้งนะคะ ต้องวางแผนเรื่องการเงินดีๆ ค่าใช้จ่ายก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะต้องทำตัวเป็นนักวางแผนน่ะ ใช้เงินเป็นวางแผนเงินเก่ง จัดลำดับความสำคัญหรือว่าใช้เงินอย่างมีแบบแผนแล้วจะดีนะคะไพ่ใบที่3นะคะ ระมัดระวังการลงทุนนะคะ ช่วงนี้จริงๆการเงินดีนะคะ มีเงินใช้ มีเงินจ่ายอย่างสบายใจ แต่ว่าก็อย่าหลุดจากแผนนะคะ ให้มีการวางแผนในการใช้เงิน เพราะว่ามันมีเงินค่าใช้จ่าย เขาเรียกว่ามันมีเงินใช้จ่ายที่ดีที่คล่องที่สบาย แต่ว่ายังไม่เสถียรนะคะ มีรอยรั่วเข้ามือซ้ายออกมือขวาได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณวางแผนการเงินดี การเงินก็จะดี ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร มีเกณฑ์การได้เงินมาจากเสน่หาด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกความรักนี่มีความกดดันนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ภาวะของคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ไพ่ใบที่3ต่อกันนะคะ พอดีมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยเมื่อกี้นะคะ เรามาต่อกันกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ของความกดดันซึ่งกันและกันนะคะ ใบที่2พระกฤษณะนะคะ เกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่า แล้วก็ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของการหยุดนิ่งนะคะ คนที่มีคู่หรือคนคุยเนี่ยอาจจะมีภาวะของความแบบทิ้งระยะห่างหรือว่าความหยุดนิ่งของความสัมพันธ์ได้นะคะ อาจจะมีแบบห่างๆกันในช่วงนี้ เพราะว่ามีภาวะของความว้าวุ่นใจความกดดันได้นะคะ แล้วก็ ส่วนคนที่โสดนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆ หรือว่ามีคู่เข้ามาได้นะคะ แต่คุณก็มีภาวะของความแบบไม่แน่ใจกดดัน เอ๊ะ เอาอย่างไรดี หรือว่ารักความโสดเข้าถึงยากเป็นได้นะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามามีเกณฑ์จะอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือว่ากรกฎหรือกรกฎาได้นะคะ เป็นคนปีมะโรงก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับคนโสด ที่มีคนจะเข้ามาลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็เข้าถึงยากเนาะภาวะความไม่แน่ใจความสับสนว้าวุ่นใจนะคะ ถ้า ไม่แน่ใจก็คบเป็นเพื่อนนะคะ มันเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีก็ได้นะคะ อาจจะมาเข้ามาเติมเต็มก็ได้ ภาวะของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นได้ดูเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจเป็นได้นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะคะปักหลังเดือนพฤษภาคมไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ของพระแม่คงคานะคะ การสุขกายสบายใจนะคะการเปลี่ยนแปลงเป็นได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของการให้ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หมั่นกรวดน้ำหมั่นทำบุญนะคะช่วยเหลือคนอื่นบุญนั้นก็ส่งเสริมให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่ต้องช่วยแบบตัวเองไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ การหลั่งไหลเข้ามาของหลายๆสิ่ง อย่างเช่นการเงินนะคะ การเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเป็นได้นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของบารมีบุญนะคะ บารมีบุญหนุนนำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ช่วงนี้ก็กินดีอยู่ดีนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ใบที่3โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่อยากบอกว่าช่วงนี้นะคะ การเงินที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้การเงินสบายใจนะคะ แต่ก็ระมัดระวังเนาะ ยังมีรูรั่วอยู่นะคะ เงินเข้ามาเข้ามือซ้ายออกมือขวาได้ แต่มันก็ทำให้คุณมีการกินอยู่ที่ดี มีเงินใช้จ่ายในสิ่งที่สมควรจะจ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการที่จะใช้จ่ายด้วยนะคะ มีเงินเข้ามาแต่มันก็ยังมีช่องทางของการที่จะหมดไปนะคะ อย่าใจใหญ่อย่าสายเปย์เราจะดีนะคะสำหรับคนที่เกิด ชาวราศี สิงห์นะคะ และนี่คือดวงปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ